ใครจะกินหมูกรอบยกมือขึ้น วันนี้ศรีสวัสดิ์ชวนชิมพามากินหมูกรอบที่บอกเลยว่าหนังกรอบบางเนื้อนุ่ม ก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ จะกรอบอร่อยเด็ดแค่ไหนตามไปดูกันเลย
พี่ก้อยเจ้าของร้านกุ๊กต่ายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เปิดจานแรกมาด้วยข้าวกะเพราหมูกรอบเมนูสุดคลาสสิกที่ไม่ธรรมดา หมูกรอบหั่นชิ้นพอดีคำผัดกับกะเพราไฟแรง หอมเครื่องเทศฟุ้งจนตาลายเผ็ดนิดเค็มหน่อย ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆคลุกแล้วกินคำเดียวคือจบอ่ะส่วนจานนี้ฉู่ฉี่หมูกรอบเมนูหาทานยากที่นี่ทำได้ถึง ซอสฉู่ฉี่หอมมันจนเข้มข้น ผัดกับหมูกรอบที่ยังกรอบนอกนุ่มใน และปิดท้ายให้ถึงใจกับข้าวหมูกรอบคั่วพริกเกลือจานนี้แหละ ของจริงสำหรับสายเผ็ด หมูกรอบที่ผัดเข้ากับพริกแห้งกระเทียมปรุงรสมาได้จัดจ้าน เค็มเผ็ดได้กลิ่นหอมกระทะแบบจุกๆ
ศรีสวัสดิ์ชวนชิม เพราะทุกย่านมีแต่ร้านอร่อยค่ะ